ที่นี่เหมาะมากๆเลย อากาศดีมากเลยเย็นเย็น แต่อันเนี้ยมันคือโฟมอะไรสักอย่างหนึ่งเอามาทำอะไรเหรอ ท้องฟ้าสวยมากๆเลย เขาเอาโฟมมาทิ้งไว้ทำอะไรอ่ะอาจารย์
นะ
เนี่ย
ตกปลา
อ๋อเขามาเล่นกับหมาเขาไงนู่นไง ตกน้ำนะ สวย
ได้
จ้ะ
ไม่แน่จริงนะ
ให้ลงน้ำสิ
ถ้าเราแน่จริงวิ่งไปนู่นเลยไม่ต้องเลี้ยวกลับ
สัญญาณน่าจะไปไม่ถึง สัญญาณน่าจะไปไม่ถึง ยู <laughs> โอ้ มา3ตัวเลยเหรอ เมื่อกี้มีแค่2ตัว ตัวดำหน้าตาแต่ใจดีไหม ฮะ เจ๋งมากๆเลย มันเจ๋งมากๆเลย ทำอะไรกันเนี่ย มานอนทำอะไรกันเนี่ยบนถนนเนี่ย ฮะ มานอนเป็นเจ้าถิ่นอยู่บนถนนนี่เอง ฮะ มานอนเป็นเจ้าถิ่นเลย